จมูกเบี้ยวครับแล้วก็ทำให้ไม่มีความมั่นใจเลยครับปัญหาของผมนะครับก็คือไปทำจมูกที่ต่างประเทศมาใช่ไหมครับพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยมันก็เกิดก็คือจมูกย้อยแล้วก็เอียงนะครับผมทำให้แบบผมไม่มีความมั่นใจแล้วก็แบบรู้สึก ไม่กล้าออกไปไหนเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาแก้จมูกกับทางธีรพรคลินิกนะครับซึ่งเทคนิคที่ผมเลือกเนี่ยก็เป็นเทคนิคเดิมที่เคยใช้ก็คือแบบ open นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ปรึกษาคุณหมอแมนซึ่งคุณหมอแมนก็ใช้แนวทางในการรักษาหรือว่าแก้รอบนี้เนี่ยเรียกว่า less is more ก็คือเน้นธรรมชาติไม่มากไปไม่เยอะไปเน้นให้เข้ากับโครงหน้ามากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ซี่โครงหลังหูนะครับของผมเนี่ยในการแก้ไขจมูกในรอบนี้ด้วยครับผมหลังทำครับก็คือดีมากๆนะครับผมไม่บวมแล้วก็ทรงเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆไม่บวมขนาดที่ว่าประมาณช่วง1อาทิตย์ที่มันควรจะบวมใช่ไหมครับผมเจอคนที่บ้านบางคนเขายังไม่รู้เลยว่าผมไปแก้จมูกมา แล้วก็แบบด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนได้ตัวเอง คนเก่ากลับมาอีกครั้งแล้วก็แบบมีความสุขมากจริงๆครับก็อยากจะขอบคุณคุณหมอแมนนะครับคุณหมอชลธิศนะครับแล้วก็ทีมของธีรพรคลินิกนะครับที่ดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆนะครับตอนนี้รู้สึกว่าความมั่นใจผมกลับมาแล้วครับ